ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาสอนรับในส่วนของชุดหมวก F แบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีคนอยากได้ชุดหมวก F แบบฟรีๆหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนรับแบบฟรีๆแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดหมวก F แบบฟรีๆนะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับชุดหมวก F ฟรีๆแล้วก็สอนรับของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็อย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเป็นคลิปที่แบบว่าดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามีของฟรีนะครับและที่ของฟรีนะครับก็คือจะเป็นทางด้านของชุดหมวก F นะครับเนาะเรียกได้ว่าหายากจะจัดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะก็คือไม่ดูคลิปนี้นะครับก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับและคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็มีการนะครับเนาะแจกเพชรด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเนาะก็ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปไหนถึงนะครับเนาะก็รับจากพี่ไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ทุกคนเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปพี่แล้วก็เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่พี่แจกเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแค่เซิร์ฟนอกเท่านั้นนะครับเนาะพี่ขอย้ำนะครับว่าแค่เซิร์ฟนอกเท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟไทยไม่มีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบต่อกล่องเท่านั้นนะครับเนาะและสามารถสุ่มได้เลยนะครับสำหรับชุดหมวก F ตัวนี้นะครับก็เป็นชุดหมวก F จริงๆนะครับเนาะและเป็นชุดหมวก F ที่แบบว่าซีซั่นหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนะครับเนาะก็ถือว่าในกล่องนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของเกลือบ้างนะครับเนาะและของ rare บ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดหมวก F นะครับเนาะก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็มีทางด้านของชุดหมวก F นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของผู้หญิงด้วยนะครับเนาะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากซูมนะครับเนาะแล้วก็มีชุดอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ skin ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ล่มนะครับเนาะหรือว่า skin ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า มีทางด้านของซุดหมวกเอฟอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของซุดหมวกเอฟนะครับถามว่าอยู่ในเซิร์ฟอะไรนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็มีอยู่ในเซิร์ฟปากีสถานนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟอินเดียนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเซิร์ฟนะครับเนาะ ยู เอส เอ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยครับที่พี่รีวิวอยู่ตอนนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟ ยู เอ ส เอ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดจริงๆนะครับเนาะเพราะว่ามีหมวก F ขายประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือได้เป็นซุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของซุดหมวก F นะครับเนาะก็มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็คืออยู่ในเซิร์ฟนอกมีแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็คือสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยู่ในเซิร์ฟนอกตอนนี้นะครับก็น่าจะดีใจนะครับเพราะว่าสามารถรับซุดของ F ได้แค่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับไม่รู้นะครับเนาะว่าเพชรจะพอหรือเปล่านะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่ามันมีเยอะแยะมากมายที่แบบว่าให้เล่นนะครับแล้วก็พี่จะเติมด้วยนะครับเนาะสำหรับในเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีซุดตัวอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนะครับเนาะสำหรับซุปเอนะครับแล้วก็กิจกรรมสายฟรีที่จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกองขวัญนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแจกให้วันคริสต์มาสนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะทุกคนก็จะได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายคนต้องถามแน่นอนนะครับเนาะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับก็คือสำหรับในกล่องนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโทเค็นบัตรแดงนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของบัตรเพชรนะครับที่แบบว่าแจกให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของผนึกกีตันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นผนึกกีตันประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็ ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมฟรีๆนะครับที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยกล่องสุ่มนะครับก็เป็นกล่องสุ่มตุ๊กตาหิมะนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มีแจกให้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถามว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับก็มีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะจะจัดเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็น่าจะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับไม่แน่พี่โพสต์คลิปนี้ลงไปนะครับก็อาจจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสามารถเล่นได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยอัปเดตเข้าแต่ละเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกเซิร์ฟตอนนี้นะครับเนาะก็เริ่มอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นไปแล้วนะครับเนาะสำหรับแต่ละเซิร์ฟนะครับและเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับทุกคนไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าจะได้เล่นเหมือนกันแน่นอนทุกคนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็คือซูจิ้งนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นี่นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นอีกให้เราเล่นนะครับเนาะถามว่าเป็นบัตรแดงยังไงนะครับเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจนะครับก็คือมันจะเป็นบัตรแดงประมาณนี้นะครับเนาะสามารถไปสุ่มของได้ไปสุ่มซุดได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะสามารถเล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของซูนอื่นๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยหรือว่ากิจกรรมอื่นๆอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นซุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีในเซิร์ฟนอกนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเลยนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Booyah แล้วก็รับบัตรแดงนะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีเยอะมากนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่เสียหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรารู้ไว้ก็ดีนะครับเนาะเพราะว่าไม่เสียหายแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าห้ามพลาดแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆของเด็ดๆนะครับเนาะก็จะมีอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนคนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ก็มาอัปเดตของฟรีให้ดูนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มาอัปเดตให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย